สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งค่ะทางช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้จาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ และวันนี้ด้านหลังเก่งเลย สุดหล่อที่เก่งเลือกนำมานะคะ เป็น Ford Ranger ค่ะ รุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นขับ 2 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 129,000 บาท เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้า 180 ค่ะ แรงบิด 420 นิวตันเมตรค่ะ พามาชมนะคะว่าสุด เริ่มเลย จากด้านหน้าค่ะตัวนี้นะคะเป็นชุดแต่งค่ะ F150 นะคะ ประกอบไปด้วยกระจังหน้าค่ะมาพร้อมกับฟอนต์ FORD แบบนี้เลย พี่ๆสามารถเลือกสีของตัวอักษรได้นะคะ แล้วก็ไฟ LED 3 จุดด้วยแสงสีขาวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์ของตัว F150 ก็นี่เลยไฟตัว C แสงสีขาวแบบนี้ค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้าตัวนี้ค่ะเก่งทำการนะคะ เปลี่ยนเป็นไฟมัสแตงค่ะ3ครีบแบบนี้เลย พร้อมกับตัว Devil Eye ด้วยนะคะ วงแหวน Devil Eye จะเห็นเลยนะคะว่าสวยมากๆเลยนะคะ เป็นดวงไฟนะคะ แก้วสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ไปที่ด้านข้างบ้างค่ะ ด้านข้างนะคะตัวนี้ค่ะเป็นซุ้มล้อนะคะที่มากับชุดแต่ง F150 อยู่แล้วเนาะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบไม่มีหมุดนะคะ แต่ติดกิ๊บล็อกอย่างแน่นหนาเลย ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะหลุด ล้อค่ะ ล้อตัวนี้เป็นขนาด 16 นิ้วนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 26570 R16 ค่ะ เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ จับคู่มากับยาง Hankook Dynapro AT2 ค่ะ สมรรถนะก็จะขับขี่ได้ทุกสภาพถนนเลย ในส่วนของตัวครอบแก้มนะคะ กระจกมองข้างรวมถึงมือจับตัวนี้ก็เป็นสีดำเงามาจากโรงงานนะคะ ที่เก่งเพิ่มเติมจะเป็นเบ้ารองค่ะ มือเปิดนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือ แล้วก็ราวหลังคามากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของฟิล์มค่ะ พี่ๆเลือกความเข้มของฟิล์มได้นะคะ มาด้านท้ายรถบ้าง ตัวนี้นะคะก็เป็น sport bar นะคะสไตล์ Wildtrak แบบนี้เลย เป็นสีดำเงานะคะ เหมือนกับตัวรถ แล้วก็ตัดด้วยสีส้มแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าทำการติดนะคะ Roller Lid นะคะของ Carry Boy นะคะ อันนี้ติดเพิ่มเติมนะคะ ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ ในส่วนของฝาท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นฝาท้ายแบบนี้เลย เท่ๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับ นะคะทำการนะคะเว้าตัวโลโก้ Ford แบบนี้ด้วยนะคะ ตัว พื้นหลังตัวนี้นะคะเป็นสีดำด้าน ตัดตัว FORD ตัวนี้เป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้ตัดกันกับสีดำด้านตัวฝาท้าย ในส่วนของกันชนท้ายค่ะ เป็นกันชนท้ายของ Hamer นะคะ มาพร้อมกับไฟแบบนี้เลย ชัดเจนมากเลยและห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ค่ะ สวยตัวมากๆเลยอ๋อเก่งลืมบอกในส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟตัว C นะคะ มาพร้อมกับโคมสี smoke แบบนี้เลยค่ะ เท่ๆดุๆแบบนี้เลย แต่ว่าในส่วนของแสงไฟยังคงมองเห็นอย่างชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเก่งพามาดูภายในของ Wildtrak นะคะ ในส่วนของ Wildtrak ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นหนังนะคะ ตั้งแต่แผงประตูข้างแบบนี้เลยค่ะ สไตล์ Wildtrak ก็จะเป็นหนังสีดำแล้วตัดโดยด้ายสีส้มแบบนี้ค่ะ เบาะนะคะก็จะเป็นลายใหม่แบบนี้เลย ตัดสีส้มแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสารสะอาดงามส่วนของหน้าจอตัวนี้นะคะเป็นขนาด 8 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับระบบ Sync 3เมนูภาษาไทย รองรับนะคะ Android Auto และ Apple CarPlay แล้วก็ในส่วนของ Navigator ด้วยนะคะ รวมถึงโทร 1669 ด้วยค่ะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ ในส่วนของเบาะคนขับนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ สามารถปรับได้ถึง 6 ทิศทางนะคะ แล้วก็ Airbag ค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 6 ใบนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีด้วยกันนะคะ ครบมาก ๆ เลยค่ะ ABS EBD นะคะ ROM ค่ะ แล้วก็ระบบต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ บอกเลยว่า 1,029,000 คุ้มค่ามาก ๆ จริง ๆ ค่ะ สอบถามนะคะ โปรโมชั่นในแต่ละเดือนนะคะ ปรึกษาปัญหาไฟนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อเก่งขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ ด้านล่างเบอร์ของเก่ง 086 ค่ะ 363 2363 ค่ะ หรือจะ add ID Line มาก็ได้นะคะ ฝากช่องเก่งไว้ด้วยนะคะ YouTube ค่ะ Ford by เก่งกี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัด ๆ ไปของเก่งค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยากมีคนดูแลทักหาเก่งกี้นะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านเลยสำหรับลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่า วันนี้ขอตัวลา สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย